Gen C Reporter วันนี้นักข่าวพลเมืองกลุ่ม Shan Youth Power พาไปติดตามในเรื่องของการมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนลูกหลานแรงงานข้ามชาติ แล้วก็เด็กไร้สัญชาติในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ให้เข้าถึงระบบการศึกษาได้ค่ะ
เพื่อให้ลูกหลานแรงงานและเด็กไร้สัญชาติเข้าถึงการศึกษาในระดับที่สูงขึ้น กลุ่ม Shan Youth Power ได้ร่วมกับมูลนิธิเกื้อฝันเด็ก ได้จัดทำโครงการทุนการศึกษาสำหรับเด็กที่จบจากมัธยมต้น และจะเข้าเรียนในระดับที่สูงขึ้น เช่นชั้น ปวช.ปีที่ 1
เจอจานเดเข้าถึง เงินตื้นในไรแน่แต่ได้สมัครมาย้อนเงินตื้นไรก็เฮาคาปืดไว้บันเป็นเจ้าจ้าอันดีเดขึ้นสืบเฮียนต่อม.4 อำนั้นก็เจ้าจ้าเดสืบกว่าเฮียนต่อสายอาชีพปวชขนาดนั้นเนาะ
ปัจจุบันเด็กส่วนใหญ่ที่ได้รับทุน เป็นลูกหลานผู้ย้ายถิ่นฐานมาจากประเทศเพื่อนบ้านที่มีความจำเป็นหรือขาดทุนทรัพย์ที่จะส่งเสียตนเองเรียนต่อ
จานเดมาเฮียนต่อในตีสุดเดเลยมีคะแนนเกรดเฉลี่ยที่ต่ำสุด 2.75 แล้วก็ได้สืบเฮียนต่อในโรงเรียนเพราะเป็นสายอาชีพก็ได้เป็นวิทยาลัยอาชีวะเชียงใหม่และเทคนิคเชียงใหม่เพราะสายสามัญซ้ำได้เป็นโรงเรียนสันกำแพงโรงเรียนแม่ริมวิทยาคม
ซึ่งหลังจากได้เข้าร่วมโครงการรับทุนการศึกษาแล้ว ยังมีกิจกรรมพัฒนาทักษะในด้านอื่นๆ เช่น การรู้จักตนเอง เข้าใจผู้อื่น ค้นหาสิ่งที่ตนเองชอบ และสิ่งที่ตนเองถนัด เพื่อที่จะเอาไปพัฒนาตัวเองในอนาคต
ทุนนี้ก็ช่วยในเรื่องแบบค่าเทอมค่าวัตถุดิบของการทำอาหารใน เวลาเรียนเนี่ยค่ะได้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับพัฒนาตัวเอง กิจกรรมที่สร้างความสามัคคีกิจกรรม
จับคู่บัดดี้แล้วก็เกมยื่นบนหนังสือพิมพ์แล้วก็เกมโยนลูกโป่งน้ำอ๋อ สอนให้เราแบบรู้รักสามัคคีที่จะอยู่ด้วยกันก็ช่วยเหลือเผื่อแผ่กัน คือคำปรึกษาซึ่งกันและกันอะ
ลูกหลานแรงงานและเด็กไร้สัญชาติ ที่อยากพัฒนาตัวเองต่อในวิชาชีพนี้ เป็นอีกโอกาสและแนวทางหนึ่งเด็กกลุ่มเปราะบาง ให้พวกเขาเข้าถึงระบบการศึกษา พัฒนาตนเองไปสู่แนวทางที่ชอบ เพื่อมองหาอาชีพของตนเองในอนาคตค่ะ